สวัสดีครับ อ้น PYK ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Total Auto Cost Premium นะครับ สาขาอ่อนนุช Total Auto Cost Premium สาขาอ่อนนุชเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสาขาหนึ่งเดียวในเมืองไทยที่เป็นสาขาพรีเมียมของ Total นะครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ใช้กันในกลุ่มบริษัท ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากทางอเมริกา ตั้งแต่เรื่องของการดูแลรถยนต์ที่คุณสามารถไปใช้เองได้ สามารถที่ไป DIY ได้ น้ำยาสารพัดประโยชน์ครับผม คุณสมบัติเนี่ยนะ ถ้างงๆเนี่ยก็คือคล้ายๆโซเน็กเลย เหมือนโซเน็กทุกอย่าง แต่เหนือโซเน็กตรงที่ว่า มันใช้งานได้กับรถยนต์เนี่ย ทั้งในห้องเครื่องช่วงลงช่วงล่างใช้ได้หมดนะครับ อุปกรณ์อะไรก็ตามที่เป็นสนิม ที่เป็นคราบสนิม ตัวนี้สามารถเข้าไปดูแลจัดการได้ นี่ครับ สุดยอดน้ำมันครอบจักรวาล ที่บอกว่าคุณสมบัติเหมือนโซเน็กแต่เหนือโซเน็กตรงที่ว่ามันทำได้ทุกอย่าง นะครับ เกี่ยวกับรถยนต์นะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ทำอะไรได้บ้าง ง่ายๆเลยนะครับ บานประตูเนี่ยฮะ เนี่ยไอ้ที่มีเสียงดังอีแอดเอสแอดอย่างเงี้ยนะฮะฉีดเข้าไปเลย นี่นะฮะฉีดเข้าไปเลย นะครับ หรือแม้กระทั่งในเครื่องยนต์ในห้องเครื่องนะครับ ในห้องเครื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นคล้ายๆลูกปืนนะฮะฉีดเข้าไปได้เลย คุณเคยได้ยินบ่อยๆไหมเนี่ยตรงนี้ครับสายพาน มุมเนี้ยสายพานเนี่ยมันชอบจะมีเสียงดังบ่อยๆเพราะอะไรฮะเพราะมันขาดน้ำมันหล่อลื่นพวกนี้ฮะฉีดเข้าไปครับ ฉีดเข้าไปครับ นี่ เสียงเงียบกิ๊บ นะฮะ สุดยอดน้ำมันสารพัดประโยชน์นะครับ ฝากน้ำมันตัวนี้ด้วย นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ฟลามิงโก้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้น contact ไว้ให้นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าใครสนใจแล้วติดต่อสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับผม บอกได้เลยครับว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มี engineering เนี่ย from USA นะครับผมค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานและถือว่าตอนนี้เป็น the best เลยนะครับ ในเรื่องของเคมีภัณฑ์ในการดูแลรถยนต์นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ฟลามิงโก้ครับผม ขอบคุณมากครับ อ้น PYK ครับ สวัสดีครับ